เช้านี้ตื่นมาเข้าครัว ทำน้ำซุปก๋วยจั๊บญวนค่ะทุกคนค่ะ มีฮอทดอก มีลูกชิ้นปลา มีเลือดหมู มีกระดูกหมู แล้วก็มีหมูยอค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาซดด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มากอกค่ะฮ้อนหอนพี่น้อง ตอนนี้อีกสิบห้านาทีห้าโมงแลงพี่น้องนี่แหละ จูนเฮ็ดก๋วยจั๊บญวนค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ ปรุงเรียบร้อยเผ็ดแซ่บสะใจ ตักไปหมูสองถุงบักไงเฮ็ดหลายเฮ็ดหลาย มา มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ The time now um fifteen minutes to five p m I'm going to have Thai style Vietnamese noodle soup. Come join me come come มา บัดที่นี่นั่งสิลุยแล้ว อืม <laughs> เอาเขาคำแรกอะอืม อืม <coughs> ว่ะ วันนี้ร้อนค่ะ ยี่สิบเจ็ดองศา อืม อืม มีผักเคียงนะคะทุกคน แต่วันนี้จูไม่อยากกิน <coughs> อืม อุ้ยอุ้ยตกใจหมด <laughs> ปลั๊กไฟเลื่อน สักหกโมง สักทุ่มหนึ่งจูนจะลงไปข้างล่าง ไปส่งเพื่อนจูนค่ะ อืม ตักไปสองถุง ถุงหนึ่งเป็นน้ำซุป อีกถุงหนึ่งใส่เส้นไปด้วย น้ำซุปนี้เอาไว้กินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะ อืม อร่อยค่ะทุกคน <laughs> เฮ็ดกับข้าวแซ่บกับส้มเจ้าของ อืม จุนต้มแล้วจุนปล่อยให้เย็นแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อน กินร้อนๆไม่ไหว <laughs> แบบนี้อร่อย ลูกชิ้นหมู เส้นมันเล็กค่ะ ลงไปบ้านเพื่อนนั่งรถเมล์ลงไปบ้านเพื่อน สักประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่ม จะพากันเดินไปสวน ไปดูหน่อไม้ค่ะ ว่าออกหรือยัง จะได้ไปเก็บวันหน้า อืม วันหน้าจะได้ไปเก็บ อืม พริกป่นเริ่มออกฤทธิ์ หัว โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จุนทักทายเท่านี้นะคะ <coughs> เริ่มเผ็ดแล้ว <coughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ